สวัสดีค่ะ ตอนนี้สุก็อยู่ที่เกาะนาคีอุดรธานีนะคะ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาแวะเนาะ ทางเข้าเราก็จอดรถด้านหน้าด้านข้างก็จะมีให้ซื้อดอกไม้ธูปเทียนขึ้นไปไหว้นะคะ ก็จะมีเป็นเซตเซตให้เลย ในเซตก็จะมีน้ำแดงน้ำเปล่า
คืออะไร
แล้วก็ชุด อันนี้จะเป็นชุด100ก็จะมีน้ำมันด้วยนะคะ แล้วก็จะมีธูปเทียนให้ แล้วก็พวงมาลัยให้ อันนี้ชุดหนึ่ง100นะคะ
ลมแรงมาก
เดี๋ยวเราจองเรือแล้ว ค่าขึ้นเรือคนละ 20 บาท เราจ่ายแล้วเราจะมีน้องขับพาเราไปทั้งไปทั้งกลับ 20 บาท
เราไหว้ ข้างหน้าก่อนไหม
อันนี้จะเป็นพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะคะ ขออนุญาตท่านก่อนก็ได้เนาะก่อนข้ามเกาะให้
ใช่ อันนี้คือเรามากันช่วงเข้าพรรษาแล้วทางเจ้าหน้าที่บอกว่าเราก็เพิ่งเปลี่ยนชุดช่วงเข้าพรรษาพอดี
ปลอดภัย ใช่เป็น
องค์ท่านสวยมาก
ห่มขาวเนาะโอเค
ค่ะ
สา
เดี๋ยวเราไหว้กันเนาะ
ธุ สาธุนะเจ้าค่ะ ลมดีเป็นสะพานไม้เนาะ มีน้ำหน่อยๆหนูถามพี่เขานะคะว่าตรงนี้น้ำท่วมไหม หน้าน้ำก็ไม่ท่วมนะคะพี่เขาบอกว่าน้ำก็จะไหลลงไปที่คำชะโนดหมดนะคะ ซึ่งดีมากเลยอะอยากมีบ้านให้อีก
แปลกมาก อากาศดีมาก
<laughs> มาจะเป็นโป๊ะเรือ หรือ ด้านข้างจะเป็นหอพระใช่ไหมคะ ตรงนู้นจะเป็นหอพระนะคะพี่
แป๊บนึงนะ
นู่นสามมาแต่ว่าเรายังข้ามไปเนาะไม่ได้เนาะใช่ไหมปรับปรุงอยู่ใช่ไหมคะ อ๋อ
เขาเรียกอะไรนะตรงนั้น
หอพระ
หอพระอ๋อ
หอพระเก้าอะไรนะคะ
นู่นแหลมๆเนาะ
อ๋อหอพระเก้าวัดพี่แพท
หอพระเก้าวัด
พี่นั่งตรงกลางหรือตรงไหนได้คะ
ไม่ถึงจุดไหนหอพระเก้าวัดซ้ายหรือขวา นี่ตรงหน้าเราเลยนะทุกคน
นี่หนูจะนั่งตรงนี้พี่ถ่ายหนูด้วย
ปุ๊บแหลมๆนี่ โอเค
มาแล้วหนูลงมาแล้วนะ
ตอนนี้น้องสุขึ้นเรือแล้ว
มา
โอเค
ก็ไม่ไกลนะคะนู่น ใช่ไหมจ๊ะ มองเห็นเลยไม่ไกลมากเขาบอกกันนั่งเรือประมาณ 2-3 นาทีเนาะ
นู่นตรงโน้นเนาะ
นู่นก็ไม่ไกลมาก
โอเค
เราก็กำลังนั่งเรือไปที่เกาะนาคีกันนะทุกคน
นี่ บรรยากาศ
ดูบรรยากาศรอบนอก มีฝนตกปล่อยๆนิดนึง ลมพัดแรงเย็นดีมาก ซึ่งชอบมากแบบนี้เดี๋ยวเราจะดูทางขึ้นเกาะไปด้วยกันนะ
โหบรรยากาศดีมาก
เพราะว่าเราก็มาครั้งแรกเนาะ มาที่คำชะโนดหลายรอบแล้วนะคะแต่ว่าไม่เคยมาที่เกาะนาคีเลย ก็ไม่คิดว่าเกาะนาคีจะอยู่ที่อุดรเนาะเพราะไม่รู้ จนมี
ห่าง
คนบอกเนาะ
นี่เดินทางไม่ไกลประมาณ 3-5 นาทีเนาะ นี่ดูบรรยากาศโอ้สวยมาก
ใช่ ห่างจากคำชะโนดประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ
เท่าไหร่นะครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงโอเค
มันครึ่งชั่วโมง มันไปได้
วันนี้โชคดีเรามาแบบคนน้อยเรามาวันธรรมดา
มัน ใช่ไม่มีคนมาเลยแล้วตอนนี้เราก็กำลังจะถึงแล้ว
นี่น้องสุชี้หน่อยตรงไหนให้ทุกคนดูหน่อย
หันข้างหน้ากล้องให้เขาดูก็ได้ ให้ทุกคนเห็นหน่อย เป็นเรือนไม้ หนูถือตะกร้าให้ดีกว่า
อ่า
ไป ขอบคุณนะคะ
โอ้ย
ไปถึงแล้วถึงแล้วถึงเกาะนาคีแล้วนะคะ ค่ะโป๊ะแล้ว
ขออนุญาตนะครับ โหบรรยากาศดีมาก
ไป ใช่
สวยมาก
การมาเกาะนะคะเขาไม่ได้จำกัดเวลาสามารถอยู่นานแค่ไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าก็น่าจะแจ้งเขาเนาะเผื่อมีคนมาน้องเขาจะได้ไปรับ
อันนี้เราต้องถอดรองเท้าก่อนหรือเปล่า
อ๋อใช่ ขออนุญาตนะคะ
ถอดไว้ก่อนขออนุญาตนะครับ
โอ้ย
นี่ก็แกะ
เราแกะทุกอย่างนะคะ
เดี๋ยวแกะน้ำเนาะ
พี่เขาบอกปกติต้องมีหมากพลูด้วย แต่วันนี้ไม่มีหมากพลู
อ๋อ เพราะว่าอะไรอ่ะหมด
หมด ก็ เอาเท่าที่มีเนาะทุกคน ย่าเขาไม่ว่าเราหรอก ย่าเขาเข้าใจ อ้าวโอเคครับเดี๋ยวเปิด
เปิด นี่ด้วย ฟริ้งครบแล้ว แล้วก็
เราก็ จะเติมน้ำมันตะเกียงนะคะในชุดมันจะมีชุดใหญ่เนาะก็จะมีน้ำมันมาให้นะคะเราก็จะมาเติมน้ำมันตะเกียงไว้บนเกาะนาคีกันนะคะเพื่อความสว่างไสวเนาะให้ แก่ย่าแล้วก็เราเองในชีวิตนะคะบุญกุศลเนาะสาธุค่ะ
เติมมั่ง
ไป เราลำก่อน
เย้เสร็จแล้ว
3 ครั้งนะคะ
ก้มกราบแทบพื้นธรณีให้แม่นาคีแห่งเมืองบาดาลปรากฏตัวสร้างปาฏิหาริย์ให้เป็นบุญ ตา ขอได้มีโอกาสสักครั้ง หนึ่งโดนปานใดลูกก็สิทา พบผู้มีหากมีวาสนาขอเฮาได้พอกัน ขอได้มีโอกาสสักครั้งหนึ่ง โดนปานใดลูกก็สิทา พบผู้มีหากมีวาสนา ขอเฮาได้พอกัน
เราก็กำลังจะเดินทางกลับกันแล้วนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับ เกาะนาคีที่อุดรธานีนะคะ เป็นที่ที่ควรมากราบไหว้อีกที่หนึ่งนะคะ ก็มีพลังแบบ งานที่ดีๆเนาะมารับบารมีจากเจ้าย่ากันนะคะ แล้วก็ฝากช่องน้องหญิงสุไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ว่าจะพาไปกับสถานที่ใหม่ๆที่ไหนต่อไปนะคะ
โอเคบ๊ายบาย <laughs>